เปิดรายชื่อ แปด แข้งไทยลีก คว้า แมน ออฟ เดอะ แมตช์ นัดที่ ยี่สิบหก ธีรศิลป์ แดงดา พร้อมด้วยวรชิต กนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ และแข้งต่างชาติอีก หก ราย คว้า แมน ออฟ เดอะ แมตช์ ในศึกไทยลีกสัปดาห์ที่ ยี่สิบหก หลังทำผลงานได้ยอดเยี่ยม การแข่งขันฟุตบอลลีโว่ไทยลีก สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ลงสนามในนัดที่ ยี่สิบหก ไปเรียบร้อย จ่าฝูงบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านชนะลำปาง เอฟ ซี สองต่อศูนย์ จะต้องเก็บเพิ่มอีกหนึ่งคะแนน ก็จะคว้าแชมป์ไทยลีกฤดูกาลนี้ไปครองได้ทันที หลังศึกไทยลีกนัดที่ ยี่สิบหก จบลง มีนักเตะ แปด ราย ที่ทำผลงานได้ดี จนคว้า แมน ออฟ เดอะ แมตช์ ในแต่ละสนาม โดยมีดังนี้ ธีรศิลป์ แดงดา เป็นกองหน้าคนสำคัญที่ช่วยให้ บีจี ปทุมยูไนเต็ด คว้า สาม แต้มได้ในเกมนี้ หลังจากทั้งยิงและแอสซิสต์ให้ทีมเปิดบ้านเอาชนะนครราชสีมา ห้าต่อสอง วรชิต กนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ สร้างความอันตรายให้กับคู่แข่งได้หลายครั้ง ก่อนช่วยให้การท่าเรือเก็บ สาม แต้มเหนือราชบุรีได้สำเร็จ ออสมันโซ สร้างความปั่นป่วนได้ตลอดทั้งเกม มีบทบาทสำคัญ ช่วยให้สุโขทัยบุกไปเสมอโปลิศเทโร สองต่อสอง ลอซามี่คาราบูเอ ขยับหนีห่างโซนแดงไปได้อีกนิด หลังช่วยให้พีทีประจวบ ถล่มหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี ห้าต่อหนึ่ง เกมนี้ คาราบูเอทำได้ดี ทั้งเกมรุกและเกมรับ วิลเลียน พอป ยิงประตูช่วยทีมได้อย่างต่อเนื่อง และมีบทบาทสำคัญกับชัยชนะ ก่อนช่วยให้เมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านเชือดขอนแก่นและเป็นชัยชนะนัดที่ เจ็ด ติดต่อกันแล้ว วิกเตอร์ คาโดโซ กองหลังตัวทีเด็ดของเชียงราย ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม หลังซัดคนเดียว สอง ประตู ให้ทีมบุกไปชนะถึงถิ่นฉลามชล โมฮัมเหม็ด ออสมัน พาทีมขยับหนีโซนแดง หลังทำหนึ่งประตู ช่วยให้ลำพูนวอริเออร์เปิดรังเชือดแบงคอก สองต่อหนึ่ง เก็บ สาม แต้มสำคัญเอาไว้ได้ ลอนซาน่าดุมบูยา ทำประตูสำคัญ และสร้างความอันตรายได้หลายครั้ง ก่อนช่วยให้บุรีรัมย์เปิดบ้านเอาชนะลำปาง และเข้าใกล้ตำแหน่งแชมป์อีกก้าว สำหรับการแข่งขันในศึกไทยลีก นัดที่ ยี่สิบหก ยิงรวมกันไปทั้งสิ้น ยี่สิบเก้า ประตู ส่วนดาวซันโวในตอนนี้เป็นศุภชัย ใจเด็ด ที่ยิงไปแล้ว สิบหก ประตู